มาต่อกันที่ EP ที่ 2 นะคะ กับเนื้อหาของหนังสือ ทำไมฉันไม่รวย การมีทัศนคติต่อเงินค่ะ ถ้าคน 3 คนมีจำนวนเงินที่เท่าๆกัน คนหนึ่งใช้เงินหมด คนหนึ่งไม่ใช้เลย และอีกคนใช้ครึ่งเก็บครึ่ง การที่คนเราจะใช้เงินไม่ใช้เงินหรือว่าใช้บ้างไม่ใช้บ้าง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเงินหรือไม่ แต่มันขึ้นอยู่กับวิธีการคิดที่เรามีต่อเงิน คนที่มีทัศนคติผู้ชนะ เขาจะรู้วิธีว่าจะจัดการเงินอย่างไร คนที่รู้ว่าสิ่งใดในชีวิตที่สำคัญ แล้วเรียงลำดับมันได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง คนที่มีชีวิตอยู่อย่างมีจุดมุ่งหมาย รับมือความอยากชั่ววูบได้อย่างมีสติ และคนที่มีนิสัยไม่ต่อตี แต่เอาตัวรอดได้ทุกที่ เพราะรู้นิสัยศัตรู การที่เงินจะอยู่หรือไม่อยู่กับใคร กุญแจสำคัญอยู่ที่ทัศนคติของผู้ครอบครองมันค่ะ เราได้เงินมาเท่ากัน แต่เราจะใช้เงินหรือจะให้เงินใช้เรา นั้นมันขึ้นอยู่กับระบบการคิดของเราล้วนๆ บางคนให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายเงิน และรู้จักที่จะคิดอย่างเป็นระบบ จัดการการเงินได้อย่างมีสติและมีเป้าหมายในการเก็บออม รู้ว่าจะเอาเงินไปใช้ทำอะไร ในขณะที่บางคนได้แต่บ่นว่าตัวเองยากจน พระเจ้าไม่เข้าข้าง ไม่รู้สึกว่าจะมีเงินพอใช้ แล้วก็กินเหล้าประชดชีวิตทำให้กลายเป็นคนที่ไม่มีเงิน เพราะเขาใช้จ่ายเงินเกินเงินเดือนที่ได้ทุกเดือน จะเห็นได้ว่าทั้งสองคนมีทัศนคติการเงินที่แตกต่างกัน คนหนึ่งมีทัศนคติแบบผู้ชนะ อีกคนหนึ่งมีทัศนคติแบบผู้แพ้ คนที่มีทัศนคติแบบผู้ชนะเขาจะรู้ว่าเขาจะจัดการเงินอย่างไร สิ่งใดบ้างที่สำคัญกับชีวิต และใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมาย มีสติรู้ทันนิสัยที่เป็นศัตรูกับการเงิน เพราะฉะนั้นทัศนคติจึงเป็นกุญแจสำคัญ เรื่องของการจัดการการเงิน แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน บางคนมีความรู้สึกว่าตัวเองมีเงินไม่พอใช้อยู่ตลอดเวลา แต่บางคนไม่เสียเวลาที่จะคร่ำครวญว่าไม่มีเงิน แต่กลับตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองอย่างชัดเจน และลงมือทำ มีเพียงสิ่งเดียวที่เขาต้องต่อสู้ก็คือความอยาก ธรรมดาของคนก็คืออยากจะมี อยากจะใช้จ่าย อยากจะมีความสุขสบาย แต่เมื่อเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน โดยมีเงินเป็นอุปกรณ์สร้างฝันของเขา มันแค่เปลี่ยนความคิด ชีวิตการเงินก็จะเปลี่ยนไปได้เช่นกัน ทัศนคติที่เรามีต่อเงิน คือตัวสร้างรูปแบบการจัดการเงินของเรา ดังนั้นเราต้องการมีเงิน เราต้องเปลี่ยนทัศนคติของเรา ไม่ใช่เปลี่ยนที่เงิน ทุกอย่างอยู่ที่เรา อำนาจที่จะสร้างหรือทำร้ายอยู่ในมือของเรา ทุกครั้งที่เราโทษสิ่งรอบตัว ว่าเป็นเหตุผลหรือเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่สมหวัง เป็นเพราะสาเหตุนี้ที่ทำให้เราผิดพลาด แสดงว่าเรากำลังเหวี่ยงอำนาจที่มีไปให้กับคนอื่น ทุกครั้งที่คุณบ่น คุณกำลังโยนอำนาจที่คุณมีทิ้งไปวันละเล็กวันละน้อย ถ้าคุณพูดคำเหล่านี้ คนรวยก็รวยขึ้น คนจนก็จนลง ใครจะไปมีปัญญา ไม่มีพ่อแม่ที่มีหัวการค้านี่ ลูกก็เลยไม่มี ทำใจเถอะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เงินเป็นของหายาก คนรวยพวกนี้โลภทั้งนั้น ถ้ารวยก็ดีสิ คุณจะเห็นว่าทุกคำพูดที่คุณตอกย้ำว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณจะเห็นว่ามันยิ่งเป็นไปได้มากขึ้นทุกๆวัน มีแบบฝึกหัดให้ลองทำนะคะ คุณคิดกับเงินอย่างไร คำถามต่อไปนี้ให้ตอบแค่ว่า ใช่หรือไม่ใช่ 1. คนรวยคือคนมีอำนาจ 2. ความสำเร็จแปลว่ามีเงินมากๆ 3. ฉันชื่นชมคนที่มีเงินมากกว่าฉัน 4. ถ้าฉันหาเงินได้มาก ฉันยอมรับว่าอยากให้คนรู้ 5. ฉันมีความสุขเวลาที่คนปลื้มของมีราคาที่ฉันใส่หรือใช้สอย 6. ฉันชอบบอกใครๆว่าฉันจ่ายเงินไปเท่าไหร่โดยที่พวกเขาไม่ได้ถาม 7. ฉันชอบรู้ว่าคนไหนทำเงินได้เท่าไหร่มากกว่าฉันไหม 8. ฉันเชื่อว่าเงินมักใช้ง้างคนได้ 9. ของแพงย่อมมีคุณภาพ 10. ฉันรู้สึกใจพองมากๆ ถ้าวันหนึ่งฉันทำเงินได้มากกว่าคนที่เคยรวยกว่าฉัน 11. เวลาซื้อของฉันจะคิดในใจว่า คนโน้นคนนี้จะพูดว่าอะไรเมื่อเห็นของสิ่งนี้ เมื่อคุณตอบคำถามทั้ง 11 ข้อจบลงแล้ว ลองรวมคะแนนดูนะคะ ให้คะแนน 1 ทุกข้อที่ตอบว่าใช่ ถ้าคุณได้คะแนนอยู่ระหว่าง 9 ถึง 11 คุณเชื่ออย่างฝังใจว่าเงินคืออำนาจบารมี และทั้งสองอย่างมีความหมายกับชีวิตของคุณอย่างเหลือล้น คุณให้ความสำคัญกับความสำเร็จที่วัดจากสิ่งที่มองเห็นจากภายนอก คุณไม่ชอบอยู่ท่ามกลางคนที่มีเงินน้อยกว่าคุณ ถ้าคุณได้คะแนนระหว่าง 6-8 คะแนน ทัศนคติทางการเงินของคุณมีความสมดุลโดยธรรมชาติ เงินสำคัญสำหรับคุณ แต่มีอย่างอื่นที่สำคัญเท่ากัน เช่น ความสำเร็จในการทำงาน และสัมพันธภาพที่ดีในชีวิต ถ้าคุณได้คะแนน 0-5 คะแนน เงินไม่สำคัญสำหรับคุณเลย ถึงมีเงินมาก คุณก็ไม่คิดจะใช้เงินสร้างภาพ เพราะสำหรับคุณ เงินไม่เกี่ยวข้องกับอำนาจหรือความมีเกียรติใดๆ คุณรู้ไหมคะว่าทำไมคุณถึงคิดกับเงินในแบบที่คุณคิด สิ่งแวดล้อมค่ะ ที่เราเติบโตมาในวัยเด็ก คือตัวกำหนดวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับเงิน คนส่วนใหญ่เรียนรู้เรื่องเงินครั้งแรกจากพ่อแม่ วิธีการจัดการเงินของพ่อแม่ที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก คือปัจจัยสำคัญที่หล่อหลอมรูปแบบความคิดของเราที่มีต่อเงิน และทัศนคติเรื่องเงินในวัยเด็กจะฝังใจเราจนโต ถ้าเงินเป็นต้นเหตุของการทะเลาะวิวาทในบ้าน คุณจะพยายามทุกวิถีทางที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเรื่องเงิน และถ้าคุณเติบโตมาในครอบครัวที่ใช้เงินมือเติบ คุณก็มีโอกาสที่จะไม่รู้จักขอบเขตของการใช้เงิน ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากหรือเงินน้อย คุณก็ยืนยันที่จะใช้เงินตามความพอใจ ซึ่งทัศนคตินี้จะนำไปสู่ภาวะความเป็นหนี้ในที่สุด ทัศนคติคือแนวโน้มที่แสดงหรือมีปฏิกิริยาทางบวกหรือทางลบต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด ทัศนคติจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับค่านิยมของบุคคลและประสบการณ์ทางสังคม สภาพแวดล้อมที่ฝังรากลึกในคนคนนั้น พฤติกรรมการใช้เงินมักจะสัมพันธ์กับอารมณ์ของคนเรา การใช้เงินเป็นวิธีการตอบสนองทางอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง บางคนใช้เงินเวลาที่มีความสุข บางคนใช้เงินเพื่อกำจัดความทุกข์ บางคนซื้อเพื่อให้หายเหงา บางคนจ่ายเพื่อให้เข้ากับคนอื่นได้ คุณรู้ไหมว่านักการตลาดก็รู้เรื่องนี้ เขาจึงทำทุกวิถีทางที่จะทำให้คุณเกิดอารมณ์ต่างๆ ที่เล้าให้คุณตอบสนองด้วยการใช้เงิน การที่คนเรามีระดับการนับถือตัวเองต่ำ มีแนวโน้มที่จะใช้เงินเพื่อซื้อการยอมรับจากคนอื่น ดังนั้นทุกครั้งที่คุณจะซื้อของหรือจับจ่ายใช้สอย คุณลองตรวจสอบความรู้สึกของคุณว่า คุณกำลังใช้จ่ายเพื่อเสริมอัตตา หรือว่าแสวงหาการยอมรับ และทุกครั้งที่คุณจับจ่ายใช้สอย อย่าลืมที่จะคิดสักนิดว่า คุณถูกกระตุ้นให้ซื้อด้วยอารมณ์ใด คุณกำลังตอบสนองอารมณ์แบบไหน เพื่อคุณจะได้เลือกได้ว่า คุณจะตอบสนองอารมณ์ด้วยการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม ทัศนคติเชิงลบทางการเงิน คือหลุมพรางอันตรายที่คุณมักเผลอตกลงไปโดยไม่รู้ตัว ลองสำรวจว่าคุณมีทัศนคติอันตรายแบบนี้บ้างไหม ถ้าคุณเคยคิดว่า ฉันมันโชคไม่ดี ทัศนคติที่เจ็บช้ำกับโลก คือบ่อเกิดทัศนคติเชิงลบกับเงิน มันไม่ผิดที่คุณจะรู้สึกขมขื่นและจมอยู่กับมัน หากคุณปฏิบัติต่อชีวิตไม่ดี คุณก็จะปฏิบัติต่อเงินไม่ดีด้วย ปรับทัศนคติใหม่ ว่าเงินเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมาย ไม่ใช่อุปกรณ์ที่จะใช้เพื่อปลอบใจตัวเอง หรือคุณคิดว่า ฉันมีค่าเพราะฉันมีเงิน คำนี้เป็นปมปัญหาจากความขาดแคลนในใจตั้งแต่วัยเด็ก ทำให้รู้สึกว่า ถ้าฉันมีเงิน ฉันจะมีค่าคู่ควร เราต้องปรับทัศนคติใหม่ ไม่ผิดที่อยากจะชดเชยให้สะใจ แต่ความสะใจจะต้องมีจุดสิ้นสุด ขุดปมด้อยเรื่องเงินตอนเด็กทิ้งไป บอกกับตัวเองใหม่ว่า ใจของเราเต็มแล้ว ตอนนี้คุณไม่ขาดอะไรแล้ว หรือทัศนคติที่ว่า ฉันซื้อแต่ของที่คุ้มค่า คุณคิดว่าคุณซื้อของที่คุณอยากได้ มันเป็นการคุ้มค่า แต่ลองเดินสำรวจภายในบ้านดู มีข้าวของที่คุณคิดว่าไม่ซื้อก็โง่แล้ว ที่คุณขนซื้อมาตั้งเรียงรายอยู่เต็มบ้าน บางอย่างยังไม่เคยเปิดใช้ บางอย่างยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำว่าเป็นอะไร ถึงจะจริงที่ว่าคุณซื้อของคุ้มราคา แต่ปัญหาของมันคือมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ปรับทัศนคติใหม่ ของที่คุ้มค่าถ้าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ ให้เรียกมันใหม่ว่า ของไร้ค่า หรือคุณมีทัศนคติที่ว่า เงินซื้อใครก็ได้ เงินซื้อได้แต่คนที่หิวเงินเท่านั้น ถ้าคุณคิดว่าการมีเงินแล้วความรักจะตามมาง่ายๆ คุณกำลังเข้าใจผิดค่ะ เพราะเมื่อคุณใช้เงินซื้อความรัก สุดท้ายคนที่อยู่กับคุณก็คือคนที่หวังแต่เงินของคุณ ปรับทัศนคติใหม่ การใช้เงินดึงคนอื่นไว้กับคุณ มันสะท้อนถึงความอ่อนแอในจิตใจของคุณ สิ่งที่จะดึงดูดคนเข้ามาหาคุณได้อย่างยั่งยืน มีความรักและจริงใจ ก็คือพลังแห่งความรักที่คุณจ่ายออกไป ไม่ใช่เงินค่ะ คุณลองสำรวจทัศนคติของคุณที่มีต่อการเงินดูสิคะ เมื่อพบแล้วก็ปรับให้อยู่ในวิธีการคิดและแนวทางที่ถูกต้อง มันจะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ตกหลุมพรางอันตราย เพราะรู้เท่าทันทัศนคติอันตรายนั่นเอง เฮนรี่ฟอร์ดได้กล่าวไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าคุณทำได้ หรือเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ มันถูกต้องทั้งนั้นค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้ และถ้าเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็จะทำไม่ได้ตามความเชื่อของคุณ พลังของความเชื่อนั้นยิ่งใหญ่นัก ค่ะ EP นี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ยังมีตอนต่อไปนะคะ ฝากติดตามค่ะ เอวาอินสปายขอบคุณและสวัสดีค่ะ